สัญลักษณ์ที่คุณเลือกบอกความปรารถนาในใจของคุณการเล่นแร่แปรธาตุเป็นประเพณีทางปรัชญาและวิทยาศาสตร์ในยุคแรกๆของมนุษย์ที่มีอายุนานนับพันปี โดยส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนสารเคมีสัญลักษณ์และสารที่มีมูลค่าน้อยให้กลายเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาโดยแนวความคิดของการเล่นแร่แปรธาตุนั้นได้ดึงดูดผู้คนทุกหนทุกแห่งให้มาตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมีย อียิปต์เปอร์เซียและอินเดียมาจนถึงกรีกและโรมันซึ่งยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้โดยนักประวัติศาสตร์และนักเวทมนต์ต่างก็พบว่าการเล่นแร่แปรธาตุมีเสน่ห์อีกทั้งยังเผยให้เห็นบางอย่างในเชิงปฏิบัติอย่างไรก็ดีสัญลักษณ์ต่างๆของการเล่นแร่แปรธาตุนั้นสามารถบอกใบ้ถึงความปรารถนาของวิญญาณของคุณได้ด้วยลองเลือกสัญลักษณ์1ใน 5ที่คุณสนใจแล้วอ่านว่าความปรารถนาในใจของคุณคืออะไรอย่าคิดนานหรือรังเลว่าจะเลือกสัญลักษณ์ใดแค่สัญลักษณ์ใดที่ดึงดูดสายตาของคุณได้ก่อนก็เลือกอันนั้นแหละสามารถเล่นแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ David Avocado Wolfe